เรื่องความดับไม่เหลือเรื่องความดับไม่เหลือนั่นมีวิธีปฏิบัติอยู่เป็นสองชนิดกล่าวคือตามปกติก็ให้มีความดับไม่เหลือแห่งความรู้สึกยึดถือว่าตัวกูและของกูอยู่เป็นประจํานี่อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเมื่อร่างกายจะต้องแตกดับไปจริงๆ ก็ขอให้มีความคิดปล่อยวางทั้งหมดปล่อยทั้งร่างกายชีวิตจิตใจให้ดับไปเป็นครั้งสุดท้ายไม่มีเชื่ออะไรเหลืออยู่หวังอยู่สำหรับการเกิดมีตัวเราขึ้นมาอีกดังนั้นตามปกติในเวลาชีวิตประจำวันก็ใช่อย่างแรกคือควบคุมความรู้สึก ที่ไม่เป็นตัวกูของกูอยู่เป็นประจำขั้นเมื่อถึงคราวจะแตกดับของร่างกายก็ใช้อย่างหลังแม้ในกรณีที่ประสบอุปัติเหตุไม่ตายทันทีมีความรู้สึกเลื้ออยู่บ้างชั่วขณะหน่อยหนึ่งก็ใช้อย่างหลังแต่ถ้าหากว่าสิ้นชีวิตไปอย่างกระทันหันก็หมายความว่าผู้นั้นได้ดับไปแล้วด้วยความรู้สึก อย่างในวิธีแรกเป็นการดับไม่เหลืออยู่ในตัวและเป็นอันว่ามีผลคล้ายกันคือไม่มีความรู้สึกอยากเกิดอยู่ในขณะนั้นนั่นเองโดยรายละเอียดวิธีปฏิบัติอย่างที่หนึ่งคือปฏิบัติเป็นประจําวันนั้นหมายความว่า ถ้าเรามีเวลาว่างสำหรับทำจิตทำใจเมื่อไรก่อนนอนก็ดีตื่นนอนใหม่ก็ดีก็ให้สํารวมจิตเป็นสมาธิด้วยการกําหนดลมหายใจหรือจะกําหนดอะไรเป็นอารมณ์ก็แล้วแต่ถนัดกําหนดพอสมควร <c oughs> เพื่อให้จิตสงบเป็นสมาธิบ้างแล้วจึงพิจารณาเห็นความที่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทุกสิ่ง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของเราแม้แต่สักอย่างเดียวให้มองเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่อาศาัยกันและกันเกิดขึ้นดับไปเวียนว่ายตายเกิด <c oughs> อยู่เท่านั้นเองถ้าไปยึดมั่นที่สิ่งใดข้าวก็จะเป็นทุกข์ขึ้นมาทันทีและได้ทุกทุๆสิ่งไม่ว่าสิ่งใดการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเล่า ก็คือการทนทุกข์ทรมานโดยตรงเกิดทุกทีเป็นทุกทุกทีเกิดทุกชนิดเป็นทุกทุกชนิดไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็เป็นทุกไปตามแบบของการเกิดเป็นอย่างนั้นคือมีความรู้สึกว่าเกิดเป็นแม่ก็ทุกอย่างเป็นแม่รู้สึกว่าเกิดเป็นลูกก็มีความทุกอย่างลูก เกิด hey. เป็นคนรวยก็ทุกอย่างคนรวยเกิดเป็นคนจนก็ทุกอย่างคนจนเกิดเป็นคนดีก็ทุกอย่างคนดีเป็นคนชั่วก็มีความทุกอย่างคนชั่วเกิดเป็นคนมีบุญก็เป็นทุกข์ไปตามประสาของคนมีบ <mer knowledge> <mer ige> ุญเกิดเป็นคนมีบาปก็เป็นทุกข์ไปตามประสาคนมีบาปฉะนั้นสู้ไม่เกิดเป็นอะไรไม่ได้ คืออย่าได้เกิดมีความรู้สึกว่าตนเป็นอะไรในฐานะเป็นตัวกูหรือของกูขึ้นมา <c oughs> นี่คือความดับไม่เหลือแห่งตัวกูอยู่เป็นประจำแต่ที่นี่ <c oughs> สำหรับการเกิดนั่นคำว่าเกิดอย่าได้หมายเพียงแต่การเกิดจากท้องแม่ที่แท้มันหมายถึงการเกิดของจิตคือของความรู้สึก ที่รู้สึกขึ้นมาคราวหนึ่งหนึ่งว่ากูเป็นอะไรเช่นเป็นแม่เป็นลูกเป็นคนจนเป็นคนมีเป็นคนสวยคนไม่สวยเป็นคนมีบุญคนมีบาปอย่างนี้เป็นต้นความรู้สึกหมายมั่นเช่นนี้เรียกว่าความยึดถือหรืออุปาทานมีความหมายมั่นว่าตัวกูเป็นอย่างไรของกูเป็นอย่างไร ความรู้สึกตัวกูของกูอย่างที่กล่าวนี้เรียกว่าอุปาทานมันเกิดมาจากท้องแม่ของมันแม่ของมันคืออวิชามันเกิดวันหนึ่งได้ไม่รู้กี่สิบครั้งกี่ร้อยครั้งหรือเกิดได้ไม่รู้กี่ร้อยชาตินั่นเองในวันหนึ่งเกิดทุกคราวเป็นทุกทุกคราวอย่างที่ไม่มีทางจะหลีกเลี่ยง เช่นทุกคราวที่ตาเห็นรูปหรือหูได้ยินเสียงหรือจมูกได้กลิน่นหรือลิ้นได้รสหรือกายได้สัมผัสทางผิวหนังหรือจิตมันปรุงเรื่องเก่าๆเป็นความคิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเองก็ตามถ้าควบคุมไว้ไม่ดีแล้วความรู้สึกที่ว่าเป็นตัวกูหรือเป็นของกูก็จะโผล่หรือเกิดขึ้นมาทันทีและจะต้องเป็นทุกทันทีที่ตัวกูโผล่ขึ้นมา ฉะนั้นจงระวังอย่าเผลอให้ตัวกูโผล่หัวออกมาจากท้องแม่ของมันได้เป็นอันขาดถ้าเพียงแต่ตาเห็นรูปหรือหูได้ยินเสียงเป็นต้นแล้วเกิดสติปัญญารู้ว่าควรจัดการอย่างไรทําไปอย่างไรก็ทํำไปอย่างนั้นจัดไปอย่างนั้นถ้าไม่มีเรื่องจะต้องทำอย่างไรนิ่งเสียก็ได้ถ้าทํำอย่างนี้ไม่เป็นไรขออย่างเดียวแต่อย่าให ความรู้สึกว่าตัวกูถูกปรุงขึ้นมาจากสัญหาหรือจากเวทนาอันเกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่ได้เห็นหรือได้ยินเป็นต้นทำอย่างนี้เรียกว่าตัวกูไม่เกิดคือไม่มีชาติไม่มีเกิดเมื่อไม่เกิดก็ไม่ตายหรือไม่เป็นทุกข์อย่างใดทั้งสิ้นนี่แหละคือข้อที่ต้องบอกให้ทราบไม่ว่า การเกิดนั้นไม่ใช่หมายถึงการเกิดจากท้องแม่ทางเนื้อทางหนังโดยตรงแต่มันหมายถึงการเกิดทางจิตใจของตัวกูที่เกิดจากท้องแม่ของมันคืออวิชาความไม่รู้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริงส่วนการดับไม่เหลือในที่นี้ก็คืออย่าให้ตัวกูชนิดนี้เกิดขึ้นมาได้นั่นเอง และเมื่อแม่ของมันคืออวิชชาก็ฆ่าแม่ของมันเสียด้วยวิชาหรือปัญญาที่มีที่รู้ตามที่เป็นจริงรู้ตามที่เป็นจริงก็คือรู้ว่าไม่มีอะไรที่ควรยึดมั่นถือมัน่นว่าเป็นตัวเราหรือของเรานั่นเองหรือถ้ากล่าวอีกอย่างหนึ่งก็ว่ามันเกิดได้เพราะเราเผลอสติเพราะฉะนั้นเราก็อย่บเผลอสติเป็นอันขาด ถ้าหากว่าเป็นคนขี้มักเผลอสติ <c oughs> ก็จงแก้ <c oughs> ด้วยความเป็นผู้รู้จักอายรู้จักกลัวกันเสียบ้างโดยมีความรู้สึกอายว่าการที่ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นมันเป็นคนสารเลวยิ่งกว่าเป็นไพร่เป็นคนขี้ข่าเสียอ,อีกไม่สมควรแก่เราเลย ที่ว่ารู้จักกลัวกันเสียบ้างนั่นหมายความว่ามันไม่มีอะไรที่น่ากลัวยิ่งไปกว่าความเกิดชนิดนี้แล้วมันยิ่งกว่าตกนรกทั้งเป็นยิ่งกว่าอะไรหมดที่เกิดมาทีไรก็เป็นอันว่าศูนย์คนเสียคนไม่มีอะไรเหลือเมื่อมีความอายและความกลัวอย่างนี้บ่อยๆแล้ว สติก็จะไม่เพลอของมันเองการปฏิบัติก็จะดีขึ้นตามลำดับจนเป็นผู้ที่มีการดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำทุกคำเช้าเข้านอนและทุกคำเช้าเข้านอนก็ต้องมีการคิดบัญชีเรื่องการดับไม่เหลือนี่ให้รู้รายรับรายจ่ายไหวเสมอไปข้อนี้มีอานิสงสูงไปกว่าการไหว้พระสวดมนต์หรือ ทำสมาธิตามธรรมดาเฉยๆ <c oughs> เรื่องเกี่ยวกับความดับไม่เหลือทำนองนี้ไม่เกี่ยวกับการเพ่งหรือหลับตาเห็นสีเห็นดวงหรืออะไรที่แปลกๆเป็นทำนองปาฏิหาริย์หรือศักดิ์สิทธิ์หากแต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสติปัญญาหรือสติสัมปชัญญะโดยตรงเท่านั้นอย่างมากที่สุดที่มันจะสแสดงออก ถ้าจะถ้าก็เป็นเพียงว่าถ้ามีสติสมบูรณ์จริงๆได้เต็มที่แล้วมันก็จะสําแดงออกมาให้เห็นเป็นความเบากายเบาใจสบายกายสบายใจอย่างที่บอกไม่ถูกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนอย่านั้นเองแต่ย่ยได้ไปนึกถึงเรื่องนี้เป็นอันขาดจะกลายเป็นที่ตั้งของอุปาทานอันใหม่ขึ้นมาอีก ว่าเป็นความสุขของกูแล้วมันก็จะดับไม่ลงแล้วมันก็จะเหลืออยู่เรื่อยคือเกิดได้เรื่อยๆไปอีกเดี๋ยวก็จะได้กลุ่มกันใหญ่ไปกว่าเดิมพวกที่ทําวิปัสสนาไม่สําเร็จก็เพราะคอยจ้องจับเอาความสุขอยู่เรื่อยไป มุ่งนิพพานตามความยึดถือของตนอยู่เรื่อยไปมันก็ดับไม่ลงหรือนิพพานไม่ลงมีตัวกูเกิดขึ้นมาในนิพพานแห่งความยึดมั่นถือมั่นของตนเองเรื่อยเพราะฉะนั้นถ้าจะภาวนากันบ้างก็ต้องภาวนาว่าไม่มีอะไรที่ควรยึดมั่นถือมั่นแม้แต่สิ่งที่เรียกว่านิพพานนั้นมีพระบาลีว่า สัพเพธมานานลังอภินิเวสายะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นดังนี้สรุปความว่าทุกค่ำเช้าเข้านอนต้องทำความแจมแจ้งเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นให้แจมกระจ่างอยู่เสมอจนเคยชินเป็นนิสัยจนถ้าหากว่าเกิดตายไปในเวลาหลับก็ยังมีหวังที่จะไม่เกิดอีกต่อไปอยู่นั่นเอง มีสติปัญญาอยู่เรื่อยอย่าให้อุปาทานว่าตัวกูหรือของกูเกิดขึ้นมาได้เลยในทุกกรณีทั้งกลางวันกลางคืนทั้งตื่นและหลับนี้เรียกว่าเป็นอยู่ด้วยความดับไม่เหลือหรือความไม่มีตัวตนมีแต่ธรรมะอยู่ในจิตที่ว่างจากตัวตนอยู่เสมอไปเรียกว่าตัวตนไม่ได้เกิดและมีแต่การดับไม่เหลืออยู่เพียงนั้น ถ้าเผลอไปก็ตั้งใจทำใหม่เรื่อยไม่มีการท้อถอยหรือเบื่อหน่ายในการบริหารใจเช่นนี้ก็เช่นเดียวกับเราบริหารกายอยู่ตลอดเวลานั่นเหมือนกันให้ทั้งกายและทั้งใจได้รับการบริหารที่ถูกต้องคู่กันไปดังนี้ในทุกกรณีที่ทำอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกเป็นอยู่ด้วยปัญญาไม่มีความผิดพลาดเลย ทีนี้ก็มาถึงวิธีปฏิบัติอย่างที่สองคือในเวลาจวนเจียนจะดับจิตคือตายนั่นอยากจะกล่าวว่ามันง่ายเหมือนตกกระไดแล้วปลอยกระโจนถ้ามันยากก็มันยากอยู่ตรงที่ไม่กล้าปลอยกระโจนในเมื่อตกกระไดมันจึงเจ็บมากเพราะตกลงมาอย่างไม่เป็นท่าเป็นทาง หไหนเมื่อร่างกายนี้มันอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วจิตหรือเจ้าของบ้านก็พลอยกระโจนตามไปเสียด้วยกันแล้วกันให้ปัญญามันกระจ่างแจ้งขึ้นมาในขณะนั้นว่าไม่มีอะไรที่น่าจะกลับมาเกิดใหม่มาเอาใหม่มาเป็นใหม่เพื่อเอาเพื่อเป็นเพื่อหวังอะไรอย่างใดต่อไปอีกหยุดเสียทีสิ้นสุดทีปิดฉากสุดท้ายกันเสียที เพราะว่าไปแตกเข้าที่ไหนก็มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นไม่ว่าไปเกิดเป็นอะไรเข้าที่ไหนหรือได้อะไรที่ไหนมาเมื่อมีความรู้แท้จริงตามที่เป็นจริงอยู่อย่างนี้จิตไม่มีที่หวังไม่มีที่อยากไม่มีที่จอด มันจึงดับไปพร้อมกับกายอย่างไม่มีเชื่อเลือมาเกิดอีกสำหรับสิ่งที่เรียกว่าเชื่อเชื่อในทีน่นี้ก็คือความหวังหรือความอยากหรือความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเองจะยกตัวอย่างให้เห็นว่าแม้การตายโดยกระทันหันก็ยังมีทางที่จะดับไม่เหลือได้ สมมติว่าเดินมาไม่รู้ตัวถูกควายควิดมาจากข้างหลังหรือว่าถูกรถยนต์ทับหรือว่าถูกถูกตึกพังทับหรือถูกลอบยิงหรือถูกการระเบิดชนิดไหนก็าตามถ้ามีความรู้สึกเหลืออยู่แม้สักวินาทีเดียวก็าตามจงน้อมจิตไปสู่ความดับไม่เหลือหรือทำความดับไม่เหลือ ให้แจมแจ้งขึ้นในใจเหมือนที่เราเคยฝึกอยู่ทุกค่ำเช้าข้าวนอนขึ้นมาในขณะนั้นแล้วก็ปล่อยให้จิตดับไปก็เป็นการเพียงพอแล้วสำหรับอาการที่เรียกว่าตกกระไดพลอยกระโจนกระโจนไปสู่ความดับไม่มีเชื่อเหลือทีนี้ถ้าหากว่าจิตดับไปเสียโดยไม่มีเวลาเหลืออยู่สำหรับให้รู้สึก หรือคิดนึกได้ดังนี้ก็แปลว่าถือเอาความดับไม่เหลือที่เราพิจารณาและมุ่งหมายอยู่เป็นประจำตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนนั่นเองเอาความรู้สึกนั้นเป็นพื้นฐานสำหรับร่างกายแตกดับไปในขณะนี้เมื่อเป็นอย่างนี้มันก็เป็นการดับไม่เหลืออยู่ดี ไม่เป็นการเสียท่าเสียทีแต่ประการใดอย่าได้เป็นห่วงเลยถ้าป่วยด้วยโรคที่เจ็บปวดหรือทรมานมากก็ต้องทําจิตขึ้นเบ่งรับว่าไอ้ยิ่งเจ็บมากปวดมากนี่แหละมันจะได้ดับไม่เหลือเร็วเข้าอีกเพราะฉะนั้นเราขอบใจความเจ็บความปวดเมื่อคิดดังนี้ปีติใน ธรรมะก็จะคมความรู้สึกปวดนั้นไม่ให้ปรากฏหรือปรากฏแต่น้อยที่สุดจนเรามีสติสมบูรณ์อยู่ดังเดิมและเยาะเย้ยความเจ็บปวดได้ถ้าป่วยด้วยโรคเช่นอมาพาตและต้องดับโดยโรคนั้นก็ถือว่าตัวเราสิ้นสุดไปแล้วตั้งแต่ขณะที่โรคนั้นทำให้หมดความรู้สึก ที่เหลือส่วนที่เหลือนอนตาปิบๆอยู่นั้นไม่มีความหมายอะไรทั้งนี้เพราะว่าจิตของเราได้สมัครน้อมไปเพื่อความดับไม่เหลือเสร็จสิ้นแล้วตั้งแต่ก่อนล้มเจ็บเป็นอมภพาตหรือตั้งแต่ความรู้สึกยังดีอยู่ในการเป็นอมพาตตลอดเวลาที่มีความรู้สึก <c oughs> ขั้นหมดความรู้สึกแล้วมันก็เลิกกัน แม้ว่าชีวิตยังไม่ดับทันทีมันก็หามีตัวตนอะไรที่เป็นตัวกูหรือของกูที่ไหนไหม่อย่าได้คิดเผื่อให้มากไปด้วยความขลาวของตัวเองเลยเมื่อยังอยู่ดีๆนี่แหละรีบทําความดับไม่เหลือเสียให้สมบูรณ์ด้วยสติปัญญาเธดมันจะรับประกันไปได้ถึงเมื่อเจ็บแม้ในกรณีที่เป็นโรคอรัมพาตดังกล่าวแล้ว ไม่มีทางที่จะพ่ายแพ้หรือเสียท่าเสียทีแก่ความเจ็บแม้แต่ประการใดเลยเพราะเราทำลายตัวกูให้หมดความเกิดเสียแล้วตั้งแต่เมื่อร่างกายยังสบายดีอยู่นั่นเองสรุปความในที่สุดทั้งสองชนิดว่าจงมีจิตที่มีปัญญาแท้จริง มองเห็นอยู่ว่าไม่มีอะไรที่ควรยึดมั่นถือมั่นแม้แต่สักสิ่งเดียวในจิตที่ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นโดยสิ้นเชิงชนิดนี้แหละไม่มีตัวกูหรือไม่มีของกูมีแต่ธรรมะที่เป็นความหลุดพ้นอย่างสมบูรณ์ซึ่งเราจะสมมติเรียกธรรมะนี้ว่าพระรัตนตรัยก็ได้มรรคผลนิพพานก็ได้ หรือจะเรียกว่าอะไรอะไรที่เป็นยอดปรรถนาของคนยึดมั่นถือมั่นนั้นได้ทุกอย่างแต่เราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทานในในสิ่งเหล่านี้อยู่นั่นเองจึงดับไม่เหลือหรือนิพพานได้จริงสมชื่อนิปแปลว่าไม่เหลือพานแปลว่าไปหรือดับนิพพานแปลว่าดับไม่เหลือ เป็นสิ่งที่มีลักษณะมีความหมายมีการปฏิบัติและมีอานิสงส์อย่างที่กล่าวมาดังนี้แลข้อความทั้งหมดนี้ยังย่ออยู่มากแต่ถ้าขยันอ่านและขยันพิจารณาอย่างละเอียดไปทุกๆตัวอักษรทุกๆคำพูดทุกๆประโยคแล้วก็คงจะได้ความโดยพิสดารได้ในตัวมันเอง และเพียงพอแก่การเข้าใจในการปฏิบัติ <c oughs> ฉะนั้นหวังว่าท่านทั้งหลาย <c oughs> คงจะอ่านและฟังอยู่เป็นประจำโดยไม่ต้องคำนึงว่ากี่เที่ยวหรือกี่จบจนกว่าจะเป็นที่เข้าใจแจ่มแจ้งด้วยปัญญาแล้วมั่นคงโดยสมาธินำมาใช้ได้ทันท่วงทีด้วยสติ สมตามความประสงค์ที่จะเป็นผู้มีความดับไม่เหลือทุกๆประการ